ต้นทุเรียนหมอนทองครับ แปลกและไม่คาดคิดว่าที่พิษณุโลกก็มีการปลูกทุเรียนด้วย วันนี้จะมารู้กันครับว่าเจ้าของสวนทุเรียนซึ่งเคยอยู่จันทบุรี แล้วเช่าที่เขาปลูก ปรากฏว่ากำลังปลูกไปได้ 7-8 ปี ผลผลิตดีเหลือเกิน โดยการใช้คู่หูมหัศจรรย์ จากนั้นครับเจ้าของสวนทุเรียนเกิดอาการอยากได้คืนซะอย่างนั้น ก็ได้มีการที่เรียกว่ามาได้ที่ดินแห่งนี้ที่จังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ใช้ความรู้ประสบการณ์จากการปลูกทุเรียนที่จันทบุรี พร้อมทั้งคู่หูมหัศจรรย์ติดตัวมาด้วย มาลงหลักปักฐานปลูกทุเรียนที่นี่ ผลความสำเร็จนั้นเป็นอย่างไรมาติดตามกับเจ้าของสวนแห่งนี้มีชื่ออยู่แล้วว่า
ชัดชัยครับปานศรี
บ้านสี
ครับ
ที่นี่นี่ เรา
ถ้าคือ
มีบ้านเลขที่มีอะไรไหมครับ
มีพร้อมครับบ้านเลขที่ 74/1 ครับหมู่ 2ตำบลวังพิกุลอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก
นี่ครับให้ประกาศแน่ชัดไปเลยว่า
ครับ
ที่นี่คือแหล่งเรียนรู้เลยก็ว่าได้
ครับ
สำหรับผู้ที่จะปลูกทุเรียนพันหมอนทอง
ครับ ครับ
ในจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
เอาล่ะครับ ตัดเข้าเรื่องเลยก็แล้วกัน พี่รู้จักคู่หูมหัศจรรย์เนี่ย มานานหรือยังครับ
ก็ตอนนี้ถึงตอนนี้ก็ประมาณ9 ปีถึง10 ปีครับจากจันทร์มา
โอ้โห รู้จักมา9 ถึง 10 ปีแล้ว
ครับ
นะครับ ตั้งแต่ชื่อเดิมจนมาเปลี่ยนเป็นเวิลด์แพลนท์
ครับ ครับ
ว่าทางนั้นนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าที่จันทบุรีน่ะเรามีสวนหรือไปทำสวนยังไงครับเล่า
ผมไปเช่าสวนเขาทำ
ครับ
ไปเช่าต่างราคา40,000 40,000เราก็ไปปลูกไปสร้างให้เขาว่าปลูกง่ายๆอ่ะ มันเหมือนไปมันเป็นป่าเสือพูดง่ายๆ
ครับ
ไปทำเจนทุเรียนได้ลูก ทีแรกก็40,000มา60,000มา100,000มาขึ้น150,000แล้วก็เขียนหนังสือสัญญาว่า ให้ทำจนกว่านายจะใช้จะคืน แต่ผลสุดท้ายมันโดนถูกยุ
ครับ
เลยเขาจะเอากลับแต่ถ้าด้านกฎหมายผมสู้ มันก็ชนะ
<laughs> โอเค
มันมีหนังสือสัญญาเขาเซ็นแต่
ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความกดดัน
ใช่
ตอนนั้นก็ถือได้รับความกดดันเอาละเราว่ากันได้ง่ายว่าเขากดดันให้เราออกถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่า สวนของเขาตอนที่ใช้คู่หูนั่นเป็นยังไงครับที่จันทบุรี
โอ้โห จาก9 ตันอะผมทำกับแฟนผมขึ้นมา33 ตันนะครับ
โอ้โห
แล้วปีนั้นไม่ใช่ว่าทุเรียนแพงนะ ตกลงไว้80ถึงเวลามาตัดแค่8 78เบอร์ตกไส้60 บาทอะ
โอ้โห
ผมเหลือสุดที่หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือ3 ล้านกว่าผมก็เก็บออมรอมริบกับย่ายกับมันนี่แหละ
ท่านที่เคารพครับ อยู่ที่นั่นจาก 9 ตัน โดยใช้คู่หูมหัศจรรย์ขึ้นไป 33 ตัน
ครับ
ปรากฏว่ามีเงินเหลือนะครับ จากการเช่าที่เช่าทางแล้วเหลือ 3 ล้าน กลับมาครับเมื่อโดนไล่กลับมาที่นี่ ที่นี่นี่เป็นที่ของใครครับ
ตอนนี้เป็นที่ของพ่อตาก็แบ่งให้เมียเป็นชื่อเมียเรียบร้อยแล้วโอนกันเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว ที่เดิมเป็นที่อะไรครับ
เป็นที่ทุ่งนาเขาก็ปลูกชมพู่ปลูกมะม่วงอะไรเงี้ย
อ๋อที่ยกล่องนี่จากเริ่มเดิมใช่ไหมครับ
ไม่เดิมเขาจะยกฐานนี้ แล้วผมมาแปลงให้แมคโครทำโขด แมคโครดันหามาทำเป็นร่องน้ำอย่างนี้อีกเลยเราต้องมาเสียกบปีร่องเป็นแสนๆเนี่ยกบร่องเนี่ย
อ๋อแปลว่าตอนนั้นมาเนี่ยที่นี่เขาไม่มีความรู้ด้านการปลูกทุเรียนเลย
ไม่มีครับ
ก็หมายความว่ามาเนี่ยนะครับได้นำเอาวิชาความรู้จากที่จันทบุรีมา
ครับ
เอาล่ะครับพัด
ไอ้ความรู้เนี่ยมันอยู่ในตัวเราอยู่แล้วแหละเราคนจันทร์อ่ะ
ครับเราหยิบสิ่งนั้นมาคือคู่หูมหัศจรรย์มาด้วย
ครับ
แล้วทุเรียนขนาดเนี้ยที่เราที่6 ไร่เนี่ยจำนวนทั้งหมดกี่ต้นครับ
ประมาณ330ต้น
330 ต้น
ครับ
เป็นทุเรียนพันธุ์
หมอนทองครับ
หมอนทองทั้งหมดเลย
ครับ
อายุกี่ปีแล้วครับเนี่ยที่เราปลูกมาเนี่ย
อันนี้ยังไม่ครบ3 ปี2 ปีกว่า2 ปี 6 เดือนได้2 ปีครึ่ง
2 ปีครึ่ง
ครับ
2 ปีครึ่งเนี่ย มันแตกต่างยังไงกับจันทบุรีครับที่เนี่ย
แตกต่างก็ไม่แตกต่างนะแตกต่างคือใบจะเล็กกว่านิดนึง ถ้าเป็นที่จันเนี่ยคือเราฉีดคู่หูเนี่ยแบงค์500พับ2มันจะเถ่าใบทุเรียน คืออากาศมันไม่ร้อนถึงขนาดนี้
อ๋อที่นี่คือ
อากาศร้อนกว่า
มีสภาพอากาศที่ร้อน
ครับ
กว่าที่จันทบุรีแต่ว่าเรื่องของใบก็เลยจะดูเล็กลงไปหน่อย
ครับ ใช่แต่ว่าเรื่องดอกเรื่องอะไรไม่ใช่ปัญหา
อันนี้เราใช้เหมือนกับคู่หูมหัศจรรย์มาบำรุงดูแลรักษาเขา
ครับ
นี่อายุ2 ปี
2 ปีประมาณ2 ปี 6 เดือนเนี่ย
2 ปี 6 เดือน
ครับ
และขนาดนี้มีทั้ง ลูกเล็กมีลูกใหญ่ก็มีและลูกขนาดไข่ไก่ก็เริ่มมีแล้ว
มีแล้วครับมีแล้วครับ
มันยังไงครับช่วยบอกวิธีการ
หมายถึงว่าไอ้ตอนเรา ฉีดเวอร์แพนเนี่ยใบมันใบไม่เสมองี้ไงบางต้นใบอ่อนมันต้นใบเพเงี้ยถ้าต้นไหนใบแก่เขาก็จะมาเร็ว
แต่เวอร์แพนนี่ก็ถือว่าบำรุงดูแลตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
ใช้อย่างอื่นร่วมด้วยไหมครับ
มันก็มีปุ๋ยอินทรีย์นิดหน่อยโรยอ่ะแล้วเราลองก้นหลุมอ่ะ
ลองก็หลุมนะ
ครับ
นอกนั้นด้านเคมี
ล้วนๆเนี่ยไอเนี่ยไม่เคยไม่มีเลย
ไม่มีเลย นี่ใช้คู่หูอย่างเดียวเลย
ครับ
แล้วทำไมปลูก2 ต้นติดกันอย่างนี้ล่ะครับ
คือปลูก2 ต้นความรู้สึกผมนะ ถ้าต้นละ5 ลูกเราก็ได้10 ลูก แล้วก็แบกน้ำหนักน้อยต้นก็ไม่โทรมถ้าต่อไปมัน5 ปี 6 ปีเราไว้ต้นละ10ก็ได้20ถ้าเราไว้ต้นละ15เราก็ได้30มันก็จะง่ายขึ้น
ครับเอาละครับที่ให้เห็นนี่คือผมจะเข้าสู่สิ่งที่ทุกท่านอยากจะรับรู้ว่า วิธีการนะครับในการที่ใช้ เขาเรียกว่า จำนวนนะครับวิธีการที่ว่า
ครับ ครับ
จำนวนความถี่กี่วันนะครับแล้วก็อัตราส่วนในการใช้ตั้งแต่เริ่มต้นที่เราปลูกลงไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ปลูกลงไปเนี่ยตอนนั้นต้นกล้าเรามีอายุกี่เดือนกี่วันกันครับ
กล้าก็ประมาณ พอเขาเสียบยอดที่จันทร์เสร็จผมก็สั่งมามันก็6 เดือน
ครับ
ได้ประมาณ
6 เดือนนะ
เรามาเลี้ยงต่อเอา
ก็มาเลี้ยงต่อขนาดนี้ก็ถือว่าเกือบจะ3 ปี
ครับ
2 ปี 6 เดือน
ครับ
ถูกไหมครับ2 ปี 6 เดือนเนี่ยตอนที่มันอยู่ต้นกล้าเล็กๆเนี่ย เราใช้ การบำรุงรักษายังไงครับแต่โดยใช้คู่
เราก็ฉีด200ทุก7 วัน200 ซีซี200 ซี ผสม200อ่ะพูดง่ายๆ
อะไร 200
ซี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 ละลิตรพูดง่ายๆอ่ะ
อ๋อไอตัวนี้เหรอฮะ
ครับ
ไคโตซาน
ทั้งคู่เนี่ย
อันนี้
ผสมกันแล้วก็คือน้ำ200 ลิตรก็คือยานี่อย่างละ200ในซองก็200ในนี่ก็200ถามว่าผสมน้ำก็คือซีซีละลิตรเข้าใจง่ายๆอ่ะ
ซีซีละลิตรนะ
เออใช่
เอาเป็นว่าอันนี้เราไปผสมน้ำเป็นขวดก่อนถูกไหมครับ
ครับใช่
แล้วก็มาทำเป็นซีซี
ครับ
ราคาซีซีละลิตรไปผสมน้ำ1 ลิตร
ใช่
นะครับเพื่อให้มันเข้มข้น
ครับ
แล้วก็ทำไปซี
ครับ
ซีละลิตรนะครับอันนี้ก็ให้ไปรู้กันกี่วันครั้งครับ
ครับ ครับ ถ้าเห็นถ้าใบอ่อนมันมาดีแล้วก็7 ถึง 10อะไม่เกินนั้น
ครับ7 ถึง 10 วัน
ครับ
ต่อครั้ง
ครับ
อัตราส่วนที่ว่ามาเมื่อกี้
ครับ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราบำรุงมาเรื่อยๆเนี่ย10 วัน 7 วัน 10 วัน 7 วันแล้วแต่ที่เราจะเห็นตามที่มัน
เออ ครับ
จะสภาพของมันด้วยถูกไหมครับ
ครับ
พอมาถึงวันนี้ ตอนมันมี ดอกใช่ไหมครับ
มีดอกมีเริ่มมีดอกให้เราเห็นไคโตซานลิตรหนึ่ง
ครับ
ผมจะใช้3 ถังอ่ะ33 ซีซีเศษนิดๆไง
ครับ
เพราะมันลิตรก็1,000 ซีซีใช่ไหมแล้ว3
ใช่ครับ
ถังก็600 ลิตรน้ำอ่ะ
นี่1 ขวดต่อน้ำ600 ลิตร
เออใช่
และนี่ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่ครับ
ก็ใช้เท่ากันนะครับผสมแล้วก็ใช้เท่ากัน
ใช้เท่ากัน
ครับ
ซีซีละลิตรเหมือนกัน
ใช่
อ๋อก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ทำให้ดอกมันติด
ใช่จะใช้3 ครั้งอ่ะ
และดอกมันร่วงไหมครับ
ไม่ร่วงนะ ก็เนี่ยดูอย่างที่เห็นนี่นะถ้าร่วงก็เต็มโคนไปแล้วเนี่ย
โอ้ก็หมายความว่าดอกก็ไม่ร่วงด้วยใช้อัตราส่วนนี้
ครับ ครับ
ดอกก็ไม่ร่วงพร้อมทั้งติดเป็นนี่เป็นผลแล้ว
ครับ ใช่
นี่ระดับที่เรียกกันว่าอันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
อย่างนี้เรียกว่าเขือพวงพร้อมจะบานครับเนี่ย
มะเขือพวงพร้อมจะบานแล้ว
ครับอีก 2-3 คืนก็ต้องปาดดอกแล้วเนี่ยสมเกสร
ต้องปาดดอกผสมเกสรแล้ว
ใช่
แล้วก็จะเป็นลูกอย่างนู้นเมื่อกี้อีกต้นหนึ่งไอ้ต้นนั้นเป็นลูกแล้ว
เออใช่ใช่ใช่ ครับ
ติดลูกแล้ว
ครับ
นั่นหลังจากเราปาดดอกถูกไหมครับ
ครับ
แต่ตอนติดลูกนั่นก็ต้องมาคัดออกนิดหน่อย
ใช่มันต้องคัดเอาสวยไว้ค่อยๆคัดไป3 ครั้งอ่ะ
ครับ
คือเอากิเลสออกไปเรื่อยๆคือไว้อย่างนี้ต้นเราก็ไม่ไหวใช่ไหมเลี้ยงไม่ไหว
โอ้โห
มากเกินการอ่ะ
ครับ